สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ลักจะพาทุกคนมาเที่ยวที่เจมส์ทาวน์ค่ะ ซึ่งเป็นที่แรกนะคะที่คนอังกฤษนะคะ มาตั้งรกรากอยู่นะคะ แล้วก็มาเจอแผ่นดินอเมริกานะคะ อย่างที่รู้นะคะทั่วไปก็คือโคลัมบัสเนี่ยเขาไปเจออเมริกานะคะ ครั้งแรกที่ฟลอริดาใช่ไหมคะแต่คนอังกฤษเนี่ยมาที่นี่เป็นที่แรกนะคะ แล้วก็ตั้งรกรากอยู่ที่นี่นะคะ มาด้วยเรือ3ลำนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆนะคะ ทัวร์แล้วก็เข้าไปด้านในที่เป็นสถานที่จริงด้วยนะคะ เจมส์ทาวน์ ไอซ์แลนด์นะคะเป็นโบราณสถานในรัฐเวอร์จิเนียนะคะ ซึ่งเป็นเมืองอันเก่าแก่นะคะ ที่เป็นที่ตั้งของซากปรักหักพังของชาว อังกฤษนะคะ ที่มาตั้งรกรากอยู่ในอเมริกาเหนือเป็นแห่งแรกค่ะ พิพิธภัณฑ์ทางประวัติศาสตร์ที่มีชีวิตจริงนะคะ เพราะว่ามีการจำลองป้อมปราการของทศวรรษที่ 1610 ค่ะ ชาวอังกฤษนะคะนำเรือนะคะจากประเทศอังกฤษนะคะ จากลอนดอนนะคะ ล่องเรือมานะคะ แล้วก็หยุด 3 แห่งด้วยกันค่ะ แต่ไม่ประสบความสำเร็จนะคะ จนมาพบที่เจมส์ทาวน์ในหมู่บ้านของชาวอินเดียแดง และหญิงสาวชาวอินเดียแดงคนที่ถูกนำมาทำเป็นรูปปั้นคนนี้นะคะ ก็เป็นคนที่เปลี่ยนประวัติศาสตร์โลกค่ะ เพราะว่าได้ช่วยชาวอังกฤษเอาไว้นะคะ ให้อยู่รอดบนเกาะแห่งนี้ได้ค่ะสำหรับใครที่สนใจเรื่องประวัติศาสตร์อันนี้นะคะ ก็สามารถหาหนังสืออ่านได้เลยนะคะ เพราะว่ามีขายอยู่เยอะมากเลยนะคะสำหรับผู้หญิงคนนี้ค่ะ เป็นคนสำคัญเลยทีเดียวค่ะ พระราชินีอลิซาเบธนะคะ ก็ได้มาเยี่ยมชมเมื่อปี 2007 ด้วยนะคะ เพราะว่าที่นี่ก็เป็นสัญลักษณ์ที่อังกฤษนะคะ มาตั้งรกรากอยู่ที่อเมริกา นี่ค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่หน้าไซต์นะคะ แล้วก็ ตรงนี้เป็นอนุสาวรีย์ของกัปตันจอห์นสมิธนะคะ ที่นำคนอังกฤษมานะคะ แล้วก็มาจอดที่นี่นะคะ เป็นเกาะนะคะ แล้วก็จอดตรงนี้นะคะ แล้วจากนั้นก็ตั้งรกรากอยู่ที่นี่นะคะ โดยมีโบสถ์นะคะ เป็นเครื่องหมายเนาะ แล้วก็เป็นหลักฐานทางโบราณคดีนะคะ แล้วเขาก็ขุดเจอ สิ่งที่ชาว อังกฤษนะคะ มาตั้งรกรากอยู่ที่นี่ค่ะ มีทั้งถ้วยโถโอชามนะคะ แล้วก็
หลักฐานทางฝั่งลอนดอนเองนะคะ
มี
ว่ามีการรายงานว่าค้นพบดินแดนใหม่ด้วยค่ะเพื่อนๆ
การสู้รบกับชาวอินเดียแดงตรงนี้ด้วยนะคะ โบสถ์เนี่ยเคยถูกเผาไปนะคะ เหลือแค่ส่วนหน้าตรงประตูที่พาเข้าไปนะคะ ส่วนทั้งหมดข้างหลังเนี่ยก็คือถูกสร้างขึ้นใหม่นะคะ บูรณาการขึ้นใหม่ นี่ก็เป็นส่วนของโบสถ์นะคะ ซึ่งตรงประตูด้านนี้นะคะ ไม่รู้ว่าเรียกข้างหลังหรือข้างหน้านะ แต่ที่มันเป็นเสาตรงนี้นะคะ ก็คือส่วนที่ยังเหลืออยู่จากการถูกเผาเนาะ นอกนั้นด้านที่เป็นตัวอาคารเนี่ยก็คือถูกสร้างขึ้นใหม่นะคะ บูรณาการขึ้นมาใหม่นะ
โบสถ์แห่งนี้ก็เป็นหลักฐานทางโบราณคดีที่สำคัญมากๆนะคะ ว่าชาวอังกฤษเนี่ยเข้ามาเผยแพร่ศาสนาคริสต์นะคะ แล้วก็เป็นโรงเรียนด้วยนะคะ
แล้วก็มีการขุดพบ พวกซาก ถ้วยโถโอชามนะคะ
ปัจจุบันนะคะ นักโบราณคดีก็ยังคงทำงานอยู่นะคะ ถ้าเพื่อนๆได้มีโอกาสไปเที่ยวนะคะ ก็ยังคงเห็นมีการขุดมีการเจาะอยู่นะคะ ขณะที่เราไปเที่ยวนะคะ เราก็ได้เห็นการทำงานของนักโบราณคดีด้วยนะคะ ก็ขุดเจาะกันนะคะ เพราะว่ายังมีซากวัตถุโบราณที่ยังค้นพบอยู่ณปัจจุบันด้วยนะคะ แล้วก็จะเก็บอยู่ในพิพิธภัณฑ์นะคะ ซึ่งพวกเราเนี่ยมีโอกาสได้เข้าไปดูในพิพิธภัณฑ์ด้วยนะคะ ก็เห็น โครงกระดูกมากมายเลยนะคะ ที่นักโบราณคดีขุดเจอค่ะเพื่อนๆ รวมถึงกระดูกของกัปตันจอห์นสมิธด้วยค่ะ ซึ่งความสูงของกัปตันสมิธนะคะ ก็พอๆกับลักนี่แหละค่ะ และในบ่อน้ำนะคะ ก็ยังค้นพบ ซากของเครื่องมือต่างๆนะคะ ที่ชาวอังกฤษนะคะ ใช้ในยุคนั้นด้วยค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะ แดดร้อนมากๆเลย มันก็ไม่ถึงกับร้อนนะคะ ลมมันเย็น แต่ว่าก็คือแดดค่อนข้างแรงนะคะ ก็ขอแอบอยู่ในร่มนิดนึงนะคะ
ในระหว่างที่ลักนั่งพักนะคะ ก็จินตนาการไปว่าเหมือนในหนังเลยนะคะ ที่เราเคยดูค่ะ ชาวเรือไวกิ้งนะคะ ออกสำรวจแล้วก็ค้นพบดินแดนใหม่ๆ แล้วก็ไปตั้งรกรากค่ะ ซึ่งการออกล่าอาณานิคมของชาวยุโรปนะคะ ก็ทำให้ค้นพบประเทศอเมริกาเนี่ยแหละค่ะ หลังจากเดินพักนิดหน่อยแล้วนะคะ เราก็เข้าไปชมในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ค่ะ ซึ่งมีอะไรหลายอย่างที่บอกเล่าเรื่องราวในอดีตนะคะ อย่างเช่น มีการกินเนื้อ คนด้วยกันเองนะคะ ก็ สยดสยองนิดนึงนะคะ แต่มันเป็นช่วงเวลาที่ไม่มีอาหารนะคะ ชาวยุโรปไม่รู้ว่าจะปลูกพืชอะไรได้บ้างนะคะ ในดินแดนแห่งนี้นะคะ ก็เลยต้องกินเนื้อกันเอง เพราะว่าไม่มีอะไรจะกินค่ะ ก็เป็นอะไรที่ขนลุกขนพองพอสมควรนะคะ เด็กที่ถูกค้นพบนะคะ เป็นเด็กสาวอายุ 14 ปีนะคะ
เป็นชาวอังกฤษนะคะ แล้วก็ ซากของเธอเนี่ยค่ะ โดนตัดด้วยมีดนะคะ แล้วก็ ด้วย ของกินนะคะ แล้วก็มีการขุดพบ ร่างของเธอนะคะ ก็เป็นอะไรที่จินตนาการไม่ออกนะคะ ว่ามันอดอยากขนาดไหน เราต้องกินกันเองนะคะ ก็ ขนลุกนิดนึงนะคะเพื่อนๆ
สำหรับวันนี้นะคะ ลักก็ขอจบคลิปวิดีโอแต่เพียงเท่านี้นะคะ ไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะคะเพื่อนๆ ไว้พบกันคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ